หิมะเยอะมากเลยค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ
Var ska till förskolan?
I go till förskolan. เอารถเข็น จูงบ่ได้พี่น้องแม่ไต่ได้เอารถเข็นไปขึ้นอยู่ในบ้านเนาะ ต้องเดินเอา มันจูงบ่ได้นี่เขายังบ่ทันได้มาตักหิมะเลย ยังบ่ทันได้เอารถมาตักออกเลยนี่ หิมะก็ตกมา2 มื้อ 2 มื้อ 2 คืน <coughs> แม่นวินเอาเดินลูกเดิน ไป พากันไปซ้ายแล้ว โอ้ย <coughs> แต่แม่ต่ายก็โทรบอกโรงเรียนแล้วล่ะว่า เด็กน้อยจะมาไปโรงเรียน แล้วแม่ต่ายก็จะไปฝึกงานเนาะ <sighs>
Mamma,
มันเดินยากไงพี่น้อง Nu går vi.
Mamma, där. Hello. Monster.
โรงเรียนก็ไกลอยู่
Monster.
ก็อดเอาละพี่น้อง
Nej.
<coughs> ก็เหลืออีก2 อาทิตย์ละ ฝึกงานก็สิแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นอาทิตย์ที่3เข้ามาเนี่ยพี่น้อง เหลืออีก2 อาทิตย์ สงสารเด็กน้อยนี่ล่ะ
Mamma, stanna!
เฮ็ดจั่งใดเนาะไปบ่ได้แม้แต่รถก็ยังขึ้นมาบ่ได้นี่
Au!
เอาไปลูกไป นี่ก็บรรยากาศ7 โมงเช้าเด้อจ้ะ โอ้ย รถเข็นสิไปได้จั่งใดคนตนบ่มาตักหิมะนี่พี่น้องบ่แม่นแต่รถเข็นเด้แม้แต่เดินก็ยังเดินยากนี่ ลื่นน่ะแล้วถนนน่ะอ่ะอึบไปแล้วลูก นี่นะคนเก่งไปลูกไปเปียกหมดละ เอาอึบไปแล้วลูก โอ้ย หิมะ ขึ้นฮอดพี่น้องมันเกือบ20 เซนพุ่นน่ะ โอ้ยไป Vi går fram nu då. โอ้ยหิมะซ้ำพุ่นน่ะซ้ำหัวเข่าพุ่นน่ะพี่น้อง รถเขาก็บ่มาไถหิมะออก รถแทรกเตอร์นะ ได้พาเด็กน้อยเดินไปโรงเรียนมื้อนี้ บ่ได้จูงรถเข็นเลยจูงไปว่าได้พี่น้อง หิมะเต็มเลยมื้อเช้ามื้อเช้ายังบ่ทันได้มีถนนแบบจังซี่เด้ พุ่นน่ะก็สิฮอดเฮียนโอ้โอ้ย โอ้ยพี่น้อง อึบหน่อยลูก Är det okej?
Ja.
Okej, försök komma upp Lina. เก่งจังเลยโอ้ย ลื่นพี่น้อง น่ะ ขึ้นภูได้นี่พี่น้อง
Mama, what's that?
สวัสดีค่ะ
Wake up! Wake up!
หนาวไหม Är det kallt?
Ja.
Ja, หิมะเยอะมากเลย
Parken.
อ๋อ Kommer bilar. Kom nu. Upp med er. Upp med er. Kom nu. Inte springa. ลูกหน่อยไปเล่นไซ หนาวคักหนาวแน่ หิมะกะหลาย อ่ะกินนมลูก ยังอะแลบลิ้นยังอะมาเซเฮ้ย
Hej, hej.
อ่ะกิน
Yum, yum, yum.
กล้วยกับขนมอ่ะ น้ำซ่าจ้า
Om man inte har det inte någon.
Hej Melvin Lina.
Nina hämtar rumpan.
หน้าแดงหมดนี่